รู้ทันคอเลสเตอรอล สาเหตุที่ทำให้ แอล ดี แอล ไขมันเลวเพิ่ม คอเลสเตอรอลเพิ่มเพราะนิสัยการกินหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงไม่ใช่สาเหตุเสมอไป เรามักคิดว่าการที่คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีเพิ่มขึ้น มีสาเหตุมาจากการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงมากเกินไป แต่จริงๆแล้ว อาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงไม่ใช่ตัวการหลัก เพราะร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของคอเลสเตอรอลถูกสังเคราะห์ขึ้นภายในร่างกาย จะถูกควบคุมและปรับให้สมดุลกับปริมาณคอเลสเตอรอลจากอาหาร ดังนั้นตัวการหลักที่ทำให้ไขมันชนิดไม่ดีเพิ่มขึ้นก็คือ พลังงานส่วนเกินที่ได้จากการกินอาหารมากเกินไป เพราะท้ายที่สุดพลังงานส่วนเกินจากการกินจุจะกลายไปเป็นไขมัน แหล่งพลังงานของร่างกายมาจากสารอาหารหลักสามอย่างคือ แป้งหรือคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมัน โปรตีนไม่ได้มีหน้าที่แค่เสริมสร้างร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งพลังงานอีกด้วย ไขมันก็เป็นแหล่งพลังงานเช่นกัน และครึ่งหนึ่งของแหล่งพลังงานในร่างกายมาจากแป้ง แป้งและน้ำตาลจะนำมาใช้เป็นพลังงานได้ก็ต่อเมื่อถูกย่อยที่กระเพาะอาหาร หรือลำไส้เล็กจนกลายเป็นกลูโคส และไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ก็เช่นกัน จะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของไคโลไมครอนที่ลำไส้เล็ก และดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด จากนั้นจึงย่อยเป็นกรดไขมันอิสระที่อวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย เพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงาน หากกินอาหารมากหรือออกกำลังกายไม่เพียงพอ ใช้พลังงานไม่หมด ทำให้ไตรกลีเซอไรด์หลงเหลือ สะสมเป็นเซลล์ไขมันและกรดไขมันแล้วเดินทางไปกับกระแสเลือด ท้ายที่สุดจะเปลี่ยนรูปเป็น แอล ดี แอล ดังนั้นการกินอาหารมากเกินไป จึงทำให้ แอล ดี แอล หรือไขมันชนิดเลว เพิ่มปริมาณขึ้นนั่นเองค่ะ เอินเวย์ เน้นการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดจากต้นเหตุ คัดเลือกต้นตำรับยาสมุนไพรล้างหลอดเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปีดูแลสุขภาพหลอดเลือดของคนไทยมากว่า สิบแปด ปี ด้วยวิธีลดระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ เพิ่ม เอช ดี แอล ลด แอล ดี แอล สลายภาวะเลือดหนืด เลือดข้น เลือดคั่ง ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดหลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลอดเลือดตีบตันเป็นได้กับทุกคน ต่างกันที่ระดับความรุนแรงเท่านั้น เพิ่มและลดคอเลสเตอรอลให้ถูกจุด หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า